สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวิ่งเทรลนะครับ หรือ Trail Running ที่หลายคนสนใจกันมาก เพราะมันเอ่อท้าทายได้ผจญภัยในธรรมชาติ ต่างจากวิ่งในเมืองเลย
ใช่ค่ะ เป็นการวิ่งที่แบบว่า เอาการวิ่งไปบวกกับการเที่ยวป่า ปีนเขาอะไรแบบนั้นเลยค่ะ เส้นทางมันก็จะไม่ใช่ทางเรียบๆเหมือนถนน มีทั้งหิน ดิน ทราย เนินชัน สารพัดเลย
ครับ วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกกันหน่อยสำหรับคนที่อาจจะวิ่งถนนอยู่แล้ว แต่อยากลองมาวิ่งเทรลจริงจังครั้งแรก ว่าต้องเตรียมตัวเตรียมใจอะไรบ้าง
ได้เลยค่ะ เรื่องแรกที่ต้องปรับความเข้าใจกันก่อนเลยคือเรื่องระยะทางค่ะ
ระยะทางมันต่างจากวิ่งถนนยังไงครับ สิบ โลก็คือ สิบ โลหรือเปล่าครับ
อืม ไม่เชิงค่ะ คือ สิบ กิโลเมตรบนเทรลเนี่ยอาจจะเหนื่อยกว่า ใช้เวลาเยอะกว่า สิบ โลบนถนนเกือบเท่าตัวเลยก็ได้นะคะ เพราะมันมีทั้งความชัน มีอุปสรรคขวางทาง ไหนจะพื้นผิวที่ไม่เรียบอีก
อ๋อ ครับครับ หมายความว่าถ้าเราลงแข่ง สิบ โล ซ้อมมาแค่ สิบ โลอาจจะไม่พอ
ใช่ค่ะ จริง ๆ แล้วควรซ้อมให้ได้ระยะมากกว่านั้น หรือเน้นซ้อมตามเวลาที่คาดว่าจะใช้ในสนามจริงมากกว่าค่ะ แล้วก็เผื่อใจนิดนึงว่าระยะในนาฬิกา จี พี เอส กับระยะที่ผู้จัดบอกหรือระยะจริงในสนามเนี่ยเอ่อมันอาจจะไม่เท่ากันเป๊ะๆอาจจะคลาดเคลื่อนได้บ้าง
ครับ เข้าใจเลยครับ แล้วเรื่องที่ สอง ที่สำคัญไม่แพ้กัน ก็คือความชันใช่ไหมครับ ที่เรียกว่า elevation gain
ค่ะ ตัวนี้สำคัญมาก เกณฑ์หรือความชันสะสมคือความสูงทั้งหมดที่เราต้องไต่ขึ้นไปตลอดเส้นทาง วิ่งเทรลยังไงก็หนีไม่พ้นความชันค่ะ
แล้วอย่างสมมุติว่าเกณฑ์ พัน เมตรเท่ากัน แต่ในระยะ สิบ กิโล กับในระยะ ยี่สิบ กิโล ความยากมันต่างกันเยอะไหมครับ
ต่างกันเยอะเลยค่ะ เกณฑ์ พัน ใน สิบ โลนี่คือชันมาก ชันแบบต่อเนื่อง อาจจะต้องเดินเยอะหน่อย แต่ถ้าเกณฑ์ พัน ใน ยี่สิบ โล มันก็จะค่อยๆไต่ไป หรือเป็นเนินซึมๆ สลับขึ้นลง แบบนี้อาจจะดูไม่โหด แต่ก็ทำเราล้าสะสมได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อ คือต้องดูโปรไฟล์เส้นทางดีๆ เลย
มากนะคะ ไม่ใช่เรื่องน่าอายเลย เป็นกลยุทธ์ด้วยซ้ำ
ครับครับ น่าสนใจมาก แล้วปัจจัยเรื่องเอ่อช่วงเวลาจัดงานสภาพอากาศล่ะครับ มีผลต่อการเตรียมตัวยังไงบ้าง
มีผลมาก ๆ ค่ะ งานเทรลในไทยนี่มีทั้งปีเลย อย่างช่วงร้อนจัดๆ กุมภามีนา งานอย่าง The North Face ก็ต้องเจออากาศร้อน ต้องเตรียมน้ำเตรียมเกลือแร่ดีๆ
ครับ
หรือถ้าเป็นช่วงหน้าฝนอย่าง Columbia Master Trail อันนี้ก็จะเจอทางลื่น เละดินโคลน ต้องใช้รองเท้าดอกลึกๆ มีทักษะการทรงตัวที่ดีหน่อย
แล้วถ้าเป็นปลายปีอากาศเย็นๆล่ะครับ
ปลายปีก็จะมีโป่งแยงเทรล ตะนาวศรีเทรล พวกนี้อากาศดีวิ่งสบาย แต่ก็อาจจะเจอหมอกตอนเช้าๆ ได้เหมือนกัน คือไม่ว่าช่วงไหนเราก็ต้องซ้อมให้ร่างกายชินกับสภาพอากาศ แล้วก็เตรียมเสื้อผ้าอุปกรณ์ให้เหมาะสมค่ะ
ครับ ฟังดูต้องปรับตัวเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วเรื่องคุณสมบัติที่บางงานกำหนดล่ะครับ เช่น ต้องเคยจบมาราธอน หรือเทรลระยะสั้นๆ มาก่อน อันนี้จำเป็นจริงๆเหรอครับ
อืม จริงๆ แล้วมองเป็นเรื่องความปลอดภัยมากกว่าค่ะ โดยเฉพาะระยะไกลมากๆ อย่าง ห้าสิบ โลร้อยโลเนี่ย ร่างกายรับภาระหนักกว่าวิ่งถนนเยอะเลย
อืม
ทั้งแรงกระแทก กล้ามเนื้อที่ใช้ก็คนละส่วนกัน
ครับผม
การที่ผู้จัดอยากเห็นว่าเราเคยผ่านระยะที่ใกล้เคียงมาก่อน ก็เหมือนเป็นการสกรีนเบื้องต้นว่าเราน่าจะเตรียมร่างกายมาพร้อมระดับหนึ่งแล้ว ลดความเสี่ยงบาดเจ็บ หรือว่าต้องออกกลางคันในป่าลึกๆค่ะ
ออกเข้าใจได้ครับ เป็นเรื่องการประเมินความพร้อมเพื่อความปลอดภัยของเราเอง
ใช่ค่ะ พร้อมในป่าในเขาอะไรก็เกิดขึ้นได้ การช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้นเลยสำคัญมาก ซึ่งก็นำไปสู่เรื่องอุปกรณ์ค่ะ
ครับ นอกเหนือจากรองเท้าเทรลดีๆ ที่พื้นต้องยึดเกาะดีแล้ว มีอะไรที่เรียกว่าเป็น must have อีกบ้างครับ
หลักๆ เลยที่ขาดไม่ได้คือเป้น้ำหรือ hydration vest ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่แค่เป้ใส่ขวดน้ำธรรมดา แต่มันออกแบบมาให้กระชับตัว เวลาวิ่งแล้วไม่เด้งไปมา มีช่องใส่ของจำเป็นอื่นๆ
เช่นอะไรบ้างครับ
ก็พวกเจลพลังงาน เสื้อกันฝน ไฟฉายคาดหัว หรืออุปกรณ์บังคับอื่น ๆ ตามที่ผู้จัดกำหนดค่ะ พวกนี้สำคัญมากเพื่อความปลอดภัย อีกอย่างที่ช่วยได้เยอะคือ ไม้เท้าเดินป่าหรือ trekking pole
ไม้เท้าเดินป่านี่เองที่เห็นนักวิ่งเทรลใช้กันเยอะ
ค่ะ หลายคนอาจจะมองข้าม แต่จริง ๆ มันช่วยผ่อนแรงขาได้เยอะมาก โดยเฉพาะตอนขึ้นชัน ๆ หรือตอนลงเขา ช่วยพยุงตัว ลดแรงกระแทกทำให้ไปได้ไกลขึ้น ล้าน้อยลง
ๆโหฟังดูอุปกรณ์ก็เยอะเหมือนกันนะครับ แล้วค่าใช้จ่ายล่ะครับ ค่าสมัครวิ่งเทรลนี่เห็นว่าสูงกว่าวิ่งถนนพอสมควรเลย
ใช่ค่ะ ค่าสมัครเทรลมักจะสูงกว่า เพราะต้นทุนการจัดการมันสูงกว่า ทั้งเรื่องทีมงานดูแลความปลอดภัยในพื้นที่ที่อาจจะเข้าถึงยาก การทำเครื่องหมายบอกทาง การตั้งจุดบริการน้ำ อาหาร หรือ aid station ซึ่งบางทีต้องขนของเข้าไปลึกมาก รวมถึงค่าธรรมเนียมต่างๆ ในการใช้พื้นที่ด้วยค่ะ
ก็สมเหตุสมผลครับ เพื่อแลกกับประสบการณ์และความปลอดภัย
ค่ะ ถือเป็นการลงทุนเพื่อตัวนักวิ่งเองค่ะ
ครับ สรุปแล้วการจะวิ่งเทรลครั้งแรกนี่ต้องเตรียมตัวเยอะจริง ๆ ทั้งร่างกาย เรื่องข้อมูลเส้นทาง ความชัน อากาศ อุปกรณ์ต่าง
ใช่ค่ะ แต่มีอีกมิติหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือเรื่องจิตใจค่ะ
ๆ จิตใจยังไงครับ
คือการวิ่งเทรลเนี่ยมันมีความไม่แน่นอนสูงมาก เราอาจจะเจอฝนตกหนัก ทางเปลี่ยนไปจากที่คิด หลงทางเล็กน้อย หรือบาดเจ็บนิด ๆ หน่อย ๆ การรับมือกับความเหนื่อย ความกลัว หรือสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันพวกนี้ได้ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า การไม่ยอมแพ้ง่าย ๆ อันนี้เป็นทักษะทางใจที่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ